ด่านใหม่ซะด้วย
สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องนิภานะจ๊ะ นิภาสอนศิลป์ perk ที่เอามาวันนี้ก็คือตาเหี่ยวและสมาธิ แล้วก็ประตูกระแทกหน้า รอบนี้กดมา2คนนะ กดมากับน้องบันนี่
เบลพี่เบล
หวังว่าเราคงเจอผีไม่โหดนะ วันนี้ตั้งใจจะมาสวดมากเลย เพราะว่า หลังๆเกมมันเล่นยาก คือต้องสวดอย่างเดียวถึงจะออกได้ แล้วก็ไม่ค่อยได้สู้ผีเท่าไหร่เลย ก็คือสวดเสร็จปุ๊บคือรีบออกเลย เดี๋ยวตอนนี้ฉันจะหากล่องพิธีก่อน เพราะว่ามีพิธีอยู่ข้างล่าง1พิธี เดี๋ยวเราจะรีบเซตพิธีแล้วก็รีบสวด โอเคได้กล่องแล้ว Q E E เปิดประตูก่อน ความรู้สึกเหมือนผีอยู่แถวนี้อ่ะ ผีอยู่กับบันนี่นะ วันนี้ฉันจับมา2คนนะกับน้องบันนี่ บันนี่ให้มาจูบ
โดนไปหนึ่งแมตช์ ดีว่ะ
ไม่ได้เอานักล่าสมบัติมาแล้วมันรู้สึกว่ามันหาของช้าช้า
พี่ช่วยด้วย
ไปเดี๋ยวรีบไปปักพิธีกัน เดี๋ยวปักเสร็จเดี๋ยวเราจะรีบสวดเลย ผมว่ารอบนี้คงรอดออกไปนะ หลังๆมาเจอแต่ผีเก่งๆอ่ะเล่นยากยาก
ไม่พี่หนูเล่นตีม
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าแมปมันไม่มีที่จะเล่นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไปหาพิธีใหม่ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาสวด หรือเราจะสวดก่อนดีนะ หาอะไรติดไม้ติดมือก่อน เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กดโซโล่นะ เพราะว่าเกมมันเล่นยากจริงๆ เขาน่าจะเพิ่มตู้เพิ่มประตูให้มากกว่านี้ในเมื่อไหนๆผีก็กระโดดลงรูได้แล้วอ่ะ แถม ในตัดผีก็ไวๆ แนะนำใครที่เล่นผีให้แบบไล่ยาวๆนะ ถ้าไม่ไล่ยาวฆ่าไม่ได้นะบอกเลย บันนี่สู้ๆนะคะลูก บันนี่กับติมเนี่ย เล่นติม ฉันพูดผิด น่าจะได้1พิธีนะ ตีเราจุกได้นานมาก เดี๋ยวสวดยาวๆไปก่อน ผีไล่ไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้ บันนี่จะขิดอยู่แล้ว หลังๆผีไม่ค่อยไล่นิภานะ ผีชอบไปไล่ตัวคนอื่น เพราะว่า damage ผีมันแรงแล้วก็ มันตีง่ายกว่า นิภาก็เลยเล่นสบายหน่อย คือถ้าจะมาสวดก็คือได้สวดแน่นอน เดี๋ยวเราจะจุดเลย โอเคได้หนึ่งพิธีจ้า ไป อุ๊ย วันนี้ตายแล้ว แต่ก็ ถือว่าโอเคนะหนึ่งชีวิตกับหนึ่งพิธี ขอแค่พวกเราอย่าตายหมดก็พอ เพื่อนปักได้3พิธีแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปสวดก่อน จะยังไม่ไปชุบนะ สวดต่อไปค่ะ Q E Q เหมือนผีมาใกล้ๆเนี่ย อ๋อ อีมิโมพาผีมา สวดต่อไป
ด้วย
E Q Q ให้คนอื่นไปชุบบันนี่แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะสวด เหมือนแท่นพิธีอีกพิธีหนึ่งเพื่อนน่าจะสวดได้ไปสักครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง คิดว่านะ อันนี้เดาเอา กด skill check ไม่ค่อยโดนเลยอะ สมาธิไม่มีค่าเลย บันนี่ไปหายาสิ เธอจะมาสวดทำไมล่ะ เออ เราได้อีกหนึ่งพิธีนะ ไปหายา ไปหายา งั้นก็ลงข้างล่างอะ ลงข้างล่าง ผีมันไม่ลงข้างล่างอยู่แล้ว
พี่ระวัง
ได้อีกหนึ่งพิธีนะจ๊ะ เพื่อนจุกได้นานแล้วเนี่ย ถึงเป็นผลพลอยได้ให้เราได้สวด โอเค ไป อีกหนึ่งพิธี พิธีสุดท้ายแล้ว
จายะ ปะภะตะนะ
มิวมิวสวดด้วย
จะเมธวาปิสะเจวะ อาละวะกาทะมุนิยะ
เออ
อัคคัง ปะระมะทัง ทิสวา สัพเพยัก
ทันไหมวะบันนี่
ขัสสะ วชิราวุธัง เวสสุวรรณสะ
เอาตาย
คทาวุธัง อาละวะ
เดี๋ยวฉันรอประตูแล้วฉันก็จะออกเลย ไม่ขอสู้ หลังๆสู้ไม่ค่อยได้ ไปค่ะ หาประตูนะ ไม่ใช่เดินหาของนะ หาประตู อุ้ยหน้าแดงกันสองคนแล้วว่ะ ไป อุ้ยอุ้ย อย่าตีกัน อย่าตีกัน ห้ามตีกันนะ อย่าตีกันแต่ว่าฉันวิ่งใส่งงมาก ขอสักป้าบไม่โดน อุ้ย มาไล่ฉันเหรอ ไม่นะ อุ้ย ประคำหนึ่ง
การแวะเก็บประคำ ประตูหมดแล้วพี่นิกกี้
ต้องเดินนะ ต้องเดินสลับ ไม่เห็น ไม่เห็น ถ้าเราเดิน มันไม่เห็นหรอก เข้าพุ่มไม้ผีจะไม่เห็นนะ ว้าย ไม่เห็นได้ไงล่ะ ไป อีเบลไปที่อื่น อย่ามาใกล้ จุกนะ นิภาจุกนะ วนนะ วนนะ เออ เออ อุ๊ย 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 ไปไกลๆเลยเบล อุ๊ย อุ๊ย จะทันแล้วว่า ผีจะทันแล้ว อุ๊ย ชิบหายแล้ว ช่วยด้วย ช่วยนิภาด้วย เอานิ่งนิ่งนิ่ง เอา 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 ช่วยด้วย วนนะ ว่าพา อุ๊ย อุ๊ย โดน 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 เออ ประตูอยู่ไหนวะ ประตู ประตู หาประตูก่อนนี่ประตู เดี๋ยวจะออกเลยนะ เพราะว่าไม่สู้ ใครจะสู้ก็สู้ไป เดี๋ยวเราออก เดี๋ยวหายาดีไหม หายาเผื่อเจอยา หรือจะออกดี คิด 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 จะออกหรือหายาเผื่อได้ตีสักหมัดสองหมัดแล้วค่อยออก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งขอหายาก่อน ประคำ อุ๊ย ประคำอะไรเนี่ย ออกดีกว่าไหม แต่ตั้งใจว่าจะออกนั่นแหละ เพราะยังไงก็สู้ไม่ได้อะ อยากออกมากกว่า เดี๋ยวนี้แต่เกมมันให้แต้มเยอะอยู่แล้วอะ อุ๊ย เสียดายประคำอะ ออกแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูคนอื่นจู๊กัน มาดูคนอื่นสู้ผี เออ เหลือปิ๊งกับมิวมิวนะ สองคนนี้เขาไม่กลัวหรือไงวะงง ปิ๊งเอาไงดีปิ๊ง ปิ๊งตั้งหลักอยู่ ตอนนี้เราไม่โอ๊ยผีเจออีปิงมา เอาปิงเอาไงปิงเอาไง เออ เห็นเขาบนกันตรงเนี้ยฉันเล่นผีเจอคนบนนึงฉันหัวร้อนมากเลย
จะบอกโตอะ
ผีเจ็บนั่นน่ะควันขโมงเลย
มีคนจุกเก่ง
ผีเริ่มกลัวแล้วอุ้ยมีอีปิงเจอยา
ปีทำไมแค่ยังมีว่ะ
เออ ฉีดยาต่อหน้าผีเลย ใส่เลยเออ ไม่โดนอ๋อโดนหนึ่งหมัดโดนหนึ่งหมัด ผีเจ็บผีเจ็บ ผีเริ่มจุกแล้วตอนเนี้ยผีจุก เออ เออ ผีเริ่มจุกแล้วผีเริ่มจุกแล้วเอา สองคนนี้เล่นดีอ่ะยอมรับเลย สู้ขาดใจ แต่ถ้าตายคือเกมพลิกนะบอกเลย เออผีวิ่งแล้วทีเนี้ยผีวิ่งแล้ว เบลขายไก่ปิ้งแล้วล่าสุด เออ ปรบมือให้สองคนนี้มากเลยอะเอาสุดจริงๆยอมใจเลยอะ เราเล่นมานานแล้วเรายังไม่กล้าเลย ผู้คุมถูกกำจัด สองคนนี้มันเอาสุดเนาะ เออ380ปิ๊งสมควรได้